ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันว่าจะมีลักษณะของ Cat Eye เกิดขึ้นในเนื้อผิวตัวนี้ด้วยนะฮะนั่นคือ สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีลูกเพจที่น่ารักและก็ลูกค้าทุกคนด้วยนะฮะ ห่างเหินกันไปนานเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเข้ามาพบกับรายการสาระศาตร์พลอย อี พี ที่สี่ วันนี้ได้หยิบยกตัวพลอยชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพลอยที่มีความหลากหลายในเรื่องของไทป์ในตัวของพลอย แล้วก็สีสันที่เป็นเอกลักษณ์นะครับพลอยตัวนี้นะครับหลายคนถ้าผมพูดชื่อง่ายๆอาจจะรู้จักกันนะครับก็คือพลอยตาแมวครับพลอยตาแมวนะครับเรียกได้หลายอย่างหลายชื่อเลยครับคนไทยสมัยก่อนจะเรียกพลอยตาแมวว่าแก้วนางขวัญผ่านมาอีกยุคนึงก็จะเรียกว่าไพฑูรย์นะฮะพอพูดถึงไพฑูรย์ตรงนี้แล้ว ทุกคนจะนึกออกนะครับเพราะคือหนึ่งในพลอยในชุดพลอยนพเก้านะครับเป็นพลอยสุดประเสริฐของบ้านเรานั่นเองนะฮะไพฑูรย์หรือว่าพลอยตาแมวนี้นะครับก็เป็นพลอยที่มีลักษณะเด่นนะครับก็คือเป็นพลอยที่มักส่วนใหญ่มักจะเจียนะครับเป็นทรงโอวัลหรือทรงกลมและทำเป็นหลังเบี้ยนะฮะลักษณะเด่นของเขาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีเส้นเหลือบสีขาวพาดผ่านตรงกลางของเม็ดพลอยนะครับคล้ายกับตาแมวนะฮะซึ่งลักษณะเด่นนี้เองนะครับก็ทำให้เป็นที่น่าสนใจและนักสะสมหลายท่านอยากจะลองสะสมดูนะครับสำหรับตัวของพลอยตาแมวนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับมีหลายชนิดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของแร่บางอย่างหรือลักษณะเด่นบางตัวนะครับฉะนั้นในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแร่พลอยตาแมวแต่ละตัวว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมาพูดถึงพลอยตาแมวชนิดแรกกันนะครับก็เป็นพลอยชนิดคริสโตเบริลนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับของพลอยตาแมวจริงๆนะครับ Cat Eye หรือว่าพลอยตาแมวคริสโตเบริลเนี่ยเรียกอีกอย่างก็คือไพฑูรย์นั่นเองนะครับความแข็งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดถึงแปดจุดห้า โมสเกลนะครับก็ใกล้เคียงกับตัวคอรันดัมเพราะคอรันดัมหรือว่าพวก sapphire ต่างๆก็อยู่ที่ความแข็งเก้าเนาะนะสำหรับลักษณะเด่นของตัวคริสโตเบริลนะครับจะมีสีหนึ่งที่จะเป็นที่นิยมและมีราคาสูงกว่า Cat Eye ชนิดอื่นๆเลยนะครับก็คือจะเรียกว่าเป็นสีน้ำผึ้งนะฮะซึ่งสีนี้ในตามปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วถือว่าเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะองค์ประกอบในตัวที่จะเกิดเป็นพลอยตาแมวสีน้ำผึ้งเนี่ยมีองค์ประกอบสองอย่างเกิดขึ้นด้วยกันก็คือในตัวของสีที่ออกไปเป็นสีเหลืองน้ำผึ้งพอดีนะครับเขาเรียกว่า honey นะฮะอีกสีหนึ่งเป็นโทนน้ำนมขาวๆเรียกว่า milky นะฮะพอสองตัวนี้มารวมกันนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น honey milky effect นะครับก็คือพลอยจะดูใสโปร่งใสสวยนะครับ ตัวของตาแมวเวลาเรากลิ้งไปทางไหนเนี่ยก็จะไปตามทิศทางนั้นจะไม่มีการตาเหล่เลยนะฮะถือว่าเป็นพลอยที่ได้รับความนิยมและราคาดีมากๆครับมาถึงชนิดที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นสุดในรุ่นของพลอยตาแมวเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าสามสีหรือว่าอเล็กซานไดรต์นะฮะอเล็กซานไดรต์ตาแมวนะฮะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าปกติอเล็กซานไดรต์ส่วนใหญ่เราจะเจอในรูปแบบของงานหลังเจียนะครับแน่นอนครับถ้ามีคุณสมบัติพิเศษอย่างมีตัว cat eye อยู่ในเนื้อของอเล็กซานไดรต์นะฮะแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับอเล็กซานไดรต์ก็คือแร่ตระกูลเดียวกับคริสโตเบริลเหมือนกันแต่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือมีตัวของ type color change ปนอยู่ในเนื้อนะครับทำให้มันหายากมากกว่าคริสโตเบริลทั่วไปนะครับเมื่อเจอแสงสีขาวจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแต่เมื่อเจอแสงสีส้มหรือว่าแสงแสงแบบแสงเทียนเนี่ยก็จะออกเป็นสีแดงรูปพลับประมาณนั้นและเสน่ห์ของเขาอยู่ที่มีเส้นผ้าสีขาวตรงกลางผ่านมาดูและมีเสน่ห์มากๆเลยแล้วดูแบบว่าน่าหลงไหลนะฮะทั้งนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ราคาเนี่ยก็บอกว่าสูงกว่าตัวของไพฑูรย์พอสมควรเลยนะครับเพราะหาได้ยากนั่นเองนะฮะมาพูดถึงตัวที่สามนะครับก็เป็นหนึ่งอีกประเภทหนึ่งที่ถือว่าเรทราคาลงมาในราคาหลักร้อยแล้วนะครับสูงสุดนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงพันก็คือในตัวของ Quartz Cat Eye หรือว่าควอตตาแมวนะครับก็คือเป็นพลอยเนื้ออ่อนความแข็งไม่เกินเจ็ด Mohs scale นะครับตัวนี้จะหาเจอได้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งลักษณะเด่นก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเป็นพลอยตาแมวที่สามารถหาเจอได้ทั่วไปราคาย่อมเยานะครับใครที่งบไม่มากก็แนะนำเป็นตัวนี้นะฮะเนื้อของตัว Quartz Cat Eye เนี่ยจะสีทึบๆไม่ค่อยโปร่งนะครับส่วนใหญ่เป็นเนื้อสีโทนเขียวเข้มนะฮะหรือว่าเขียวขี้ม้าประมาณนี้ฮะแต่อีกตัวหนึ่งน่าสนใจนะครับหลายคนก็ตามเก็บเหมือนกันคือตัวที่สี่นะครับประเภทนี้ที่เรียกว่าสคาโพไลท์ตาแมวนะฮะเป็นพลอยตาแมวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเพราะเป็นสีแดงเลือดหมูสีแดงอมม่วงซึ่งจะเป็นโทนนี้ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ถามว่าราคาสูงมากไหมไม่ครับเพราะจัดอยู่ในพลอยเนื้ออ่อนซึ่งหาได้เจอได้ทั่วไปอยู่แต่จะเจอลักษณะสวยๆสีเต็มทั้งเม็ดค่อนข้างจะยากนะฮะจำไว้นะตัวนี้ตัวที่สี่สคาโพไลท์ตาแมวนะครับมาถึงตัวที่ห้าแล้วนะครับก็อีกตัวนี้ผมไม่คิดว่ามันจะมีลักษณะของปรากฏการณ์ตาแมวได้เลยนะฮะเป็นพลอยประจำถิ่นกำเนิดบ้านเราในแหล่งกำเนิดที่อยู่แถวอันดามันหรือว่าโซนภาคใต้เลยนะฮะถ้าผมพูดชื่อนี้หลายท่านอาจจะรู้จักเป็นพลอยพื้นบ้านนะครับเรียกว่ามุกดาหารนะฮะมุกดาหารเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะครับซึ่งมีลักษณะหลายสีมากๆเลยนะฮะแต่สีที่ได้รับความนิยมแล้วก็คนนิยมมาทำเครื่องประดับมากที่สุดก็คือสีขาวนะครับเนื่องจากลักษณะเด่นสีขาวของตัวมุกดาหารเนี่ยจะเป็นขาวแบบโปร่งแบบเนื้อแก้วทำให้เวลาใส่แล้วดูสวยงดงามนะครับแต่ลักษณะเด่นอย่างที่บอกก็คือมี cat eye เกิดขึ้นนี่ถามว่าหาได้ยากไหมส่วนตัวยังไม่เคยเจอนะฮะแต่จากการที่ศึกษาเพิ่มเติมมาเออมันมีจริงๆนะครับลูกค้าและลักษณะออกมาค่อนข้างจะดูสวยงามด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยจะสูงมากไหมแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับราคาน่าจะไม่เกินหลักพันนะฮะก็ถือว่าหาครอบครองกันได้ง่ายนะครับนะสำหรับตัวมุกดาหารนะครับที่เป็น cat eye นะฮะตัวต่อมานะครับเป็นตัวที่ผมก็ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันว่าจะมีลักษณะของ cat eye เกิดขึ้นในเนื้อผิวตัวนี้ด้วยนะฮะนั่นคือทัวมาลีนฮะ พลอยทัวมาลีนเป็นพลอยเนื้ออ่อนซึ่งมีลักษณะเนื้อค่อนข้างจะตันเต็มเนื้อถ้าจะเกิดลักษณะตัวของพลอยตาแมวได้ถือว่าเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับไม่แปลกใจเลยครับสำหรับพลอยตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นซื้อขายกันในตลาดที่แบบว่ายังไม่เป็นทางการเนี่ยซื้อขายกันเองผมคิดว่าราคาอาจทะลุประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวเพราะอะไรนะฮะทัวมาลีน Cat Eye นะครับถือว่าเป็นพลอยที่หายากมากๆสำหรับนักสะสมเลยนะครับเพราะตามปกติถ้าใครเล่นทัวมาลีนอยู่แล้วเนื้อพลอยจะไม่มีทางเกิดขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็น gloss บนหน้าผิวพลอยได้เลยนะฮะ gloss ก็คือความเหลือบเงาของตัวที่จะเป็นเส้นผ่าตรงกลางของตัวพลอยได้ถือว่าเป็นพลอยที่ถ้ามีครอบครองก็จะดีมากๆเลยนะครับส่วนข้อมูลเพิ่มเติมผมยังมีไม่มากเพราะส่วนตัวยังไม่เคยเจอของจริงนะฮะและก็เราเจอในแต่วารสารแล้วก็บล็อกเกอร์ที่ให้ความรู้นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะลงรูปประกอบให้ดูนะฮะถือว่าสวยมากๆเลยนะครับและส่วนใหญ่ที่จะเจอทัวมารีนเนี่ยจะเป็นทัวมารีนที่มีการเจียระไนแบบน้ำด้วยนะครับก็เป็นการเจียระไนแบบเดิมนะฮะเออเจ๋งมากเลยตัวนี้นะฮะมาถึงตัวที่เจ็ดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะเอามาจำแนกให้ในแต่ละประเภทนะสำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครดูพลอยไม่เป็นนะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะซื้อผิดได้เลยนะฮะตัวที่ผมจะพูดนะครับเป็นพลอยตาแมวอยู่ในตระกูลอะพาไทต์นะฮะอะพาไทต์เป็นพลอยเนื้ออ่อนซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับคริสโตเบริลมากที่สุดเท่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับอย่างแรกเลยคือมีลักษณะเนื้อผิวที่เป็นสีเขียวเหลืองนะฮะเขียวอ่อนนะครับซึ่งตรงกับลักษณะของคริสโตเบริลในเบื้องต้นเลยนะครับถ้าใครไม่มีประสบการณ์ผมแนะนำว่าถ้าสงสัยเอาไป cer ดีกว่านะฮะตัวอะพาไทต์นะครับเป็นพลอยที่มีราคาแตกต่างกับตัวของ Cat Eye ที่เป็นคริสโตเบริลอย่างมากเลยนะฮะเปรียบเทียบง่ายๆอะพาไทต์เนี่ยถ้าซื้อในตลาดอยู่ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันแต่แตกต่างกันถ้าเป็นของคริสโตเบริลหลักหมื่นนะครับซื้อขายกันหลักพันถึงหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะซึ่งในกรอบราคาตรงนี้นะครับถ้าเราซื้อพลาดขึ้นมานี่คือเสียดายแย่เลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะมีการตรวจสอบในการเช็คดูอยู่แล้วตามกระบวนการของอัญมณีศาสตร์นะครับก็สามารถ confirm ให้ได้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพลอยตาแมวเจ็ดชนิดนะครับในแต่ละประเภทที่เอามานำเสนอให้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะใครที่สนใจในพลอยชนิดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพลอยที่เก็บเป็น investment gemstone ได้แต่จะแนะนำให้เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละวันนี้ก็ถือว่ากลับมาชม อี พี สี่นะครับข้อมูลอาจจะมากจะน้อยอย่างไรก็ฝากติชมกันด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมารอลุ้น อี พี ห้า ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วเจอกันคลิปหน้ามาดูว่าจะเป็นพลอยอะไรวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ